สวัสดีจ้าพี่น้อง
อ่าสบายดี
มาได้เมื่อบ้านอยู่พี่น้องไอ้แหวกกินข้าวก่อนจากสิเมื่อ
เว้า
เอา
สวย
แน่สิ
โค
แล้ว
ผูกแขนให้หลานสาวเด้อนี่
ก่อน
มาจ้าแต่หึงนี่
มาหาแต่ละเทื่อนะครับเราสิผูกแขนให้ว่าสิผูกเห็ดจังว่าสั่น
ผูกแขนให้บริผูกจักเถื่อมากันวนแห้ง
บัดมื้อนี้บัดสิผูกแขนให้ว่าสั่น
มาเด้อ
ผูกแขนหับจับแขนคอนะคะเอาไปนี่
ลงรถ จะ
ผูกแขนเอาหลาน
เอื้อยหักบักฮัมดีแต่โอ้ยคือจะไหน
โอ้ยก้อยกุ้งนี่เนาะ
จะ เด้ทอดหมูใส่เตย
ว่ามันลง
เออก้อยกุ้ง
ค่ะ
ทอดนะ
ทอดหมู
ถอดหมู อืม
เอามาผูกให้กินทำอิดเจ้าเด้อ
เดี๋ยวนี้น้องสาวก็เริ่มเห็นกับข้าวเป็นแล้วนะคะ
เต้ยมาจับแขนให้หลานสาวเจ้าเมื่อถือคนเต้ยมาจับผูกแขนให้บุมีหอยไข่ไก่เนาะ
อืม แซ่บมันกินแต่โดน
เออจับเขา
กับข้าวนี่แหละ
เออ
ก็จับเด้อจับของ
ปลูกเอา
มาจับโตมา
ไปไซก็ได้
บอกให้จับ
เอาเด้อลูก
ไปไซ
ของ
เอ้ยเอาเป็นลูกเป็นหลานแล้วนี่
ก็ได้แต่พี่น้อง
อืม
เป็นหลานขี้หิงไปทางใดก็หักไม่ใหญ่บ่มีหยังให้ถูกยากและเจ็บโตไปทางใดก็มาเวเด้อหักแพงกันอืมหักแพงเป็นลูกเป็นหลานแล้วอ่ะ
ให้มาแวะ มาแวะก็ดีใจเลยนะเออ
โดย
ปล่อยขึ้นหักขึ้นแพงกันไปแต่หึงเด้อเอา
ให้มันนั่นยืน
น้องนุ่งให้มันให้ยืนให้ร่ำให้รวยเด้อ
สาสาธุ
อืม
ไปทางใดก็มีแต่บัวเอาเงินเอาคำให้มันยืนตลอด
อืมมีแต่ผู้หัก
สา
ปลอดภัยไปทางใด
ไว้นะเอา
ธุ
ก็เอาอยู่ดีมีแห้งแล้วเอามีใหญ่ปลูกเอามันให้ยืน
อืม เอา
ไปทางใดก็มีแต่บัวหักหอม
อืม
เอาเงินเอาคำให้เจ้า
แต่ว่ายามมันก็เสียงรถบีบแก้กีหัวก็ยังเลยอย่างมาไข
อืม เอาเด้อเอาผูกแขนให้
บกล้า
หลานสาวแล้วเอานี่
อ่า
มันยืน
มันยืน
ผูกแขนอะไรพี่น้อง
เออ
เสียว่าอย่างไร ขนาดเมื่อนั้นไปเอไปบ้านนับไปหาหมู่อยู่บ้านเออันนั้นนะนับพ้องติ้วนะก็เจ้าก็ผูกแขนเอา
อืม
นางน่ะไปใส่ก็มีมิดเบิดเพราะว่านางเข่าคนนางแบบว่าคนแบบว่า
คนหักคนแพง
ไปใส่ไผกะหัก
มันใจเนาะ
คนหัก
อืม
เนี่ย
แพง
ไปเมื่อนั้นกาไปบ้านน้าพ้องติ้วเจ้าก็ผูกแขนเอา
อืม
ผูกแขนเราเป็นลูกเป็นหลาน
เป็นลูกเป็นหลานแล้วหักแพง
ไปใส่ก็แหวะได้
แล้วได้ก็มาหามาเวกลางค่ำกลางคืนก็มานอนอยู่ก็ได้ก็จะนอนอืม
อืม มาแม่กินน้ำก็ดีใจนะ
กินเขากินน้ำเด้อ
ไปใส่
เออ
มานอน
ผู้ใดกระแพง
อืม
วันเพราะว่านางน่ะเป็นคนที่แบบบ่แม่นว่าย้อนจะคอเราบ่ได้เพราะได้เพราะได้ใส่เขากระย่องเขาว่า คือเป็นคนว่างตัวดีแล้วผู้ใหญ่กับแพง
ความเบาประจากหมวนเรียบร้อยเนาะก็ยังหักแพงวิ่งมาแต่วัน
อืมไม่เท่าก็ยังก็
ผู้ใดก็ผูกแขนเอาไปแทงอะไร
อืมยังไล่อยู่
ก็เลยพี่พี่น้องยังยายเบิดจ้า
ดีแล้วเนาะมีพี่น้องหลาย
ไปใส่ก็แวะได้ ไปใส่ก็แวะได้
อืมพักอันนี้ก็แซ่บไปลองมึง
คันว่าแม่อำมาลาแห่งขากและแม่อำมาลาเนาะ
แท้แล้วก็ฉลาด
ครับ
ก็เฮ็ดหยังคิดฮอดแต่พอลล่ามันอยู่ไสอยู่ไส
อืมถามหาตลอด แต่คอยก็ยังให้อยากให้ไปลิ้นได้ฮะ
คิดฮอดแต่พอลล่า
จอยยังไงไปหลิน
อยากให้ไปลิ้นน้ำเพิ่นเพิ่นอยู่ดีไม่แห้งเนาะให้เฒ่าดองมาในเด้อไปกับทางนี้ก็ยากแล้วบ่มีไผ
อืม
อยากให้ไปลิ้น
บอกพาไปกวนลงไปหลินซุยผู้เจ้งคำเหรอ
อืมฝีมือใบเตย
กินนะ
มันก็บอกไกลเป็นได้รักหนักอันนี้เนาะมันทางบ่ดี
เดี๋ยวนี้เห็นกับข่าวอะไรได้เดี๋ยวนี้ล้างถ้วยล้างจาน
เอากำลังสวย
มีผู้สอนแล้วเนาะ
อ่า
สวยใหญ่เลยดิ
ง่ายแล้วก็เห็นแล้วแบบนี้
อืม
แซ่บแล้วก่อยกุ้งเนาะก่อยดี
หอยครั้งไว้เฮิงมันมีตัวหนังลองกินมั้ง
มาโรงแรม แต่ก่อน
มันใหญ่ดีเนาะ
ยามแต่ล้างปี
มันยังบ่ทันลงมันเลยบ่ค่อยได้
มันบ่ทันลงก่อยเดือนเดือนสิบเดือนนี่เดือนเก้า
มันเป็นยามมันลง
อืม
อืม
มันลงลิ้นดี
ปลาหักกันใหญ่
อืม
ปัญญาว่าปลาเจนาปีแล้วเนาะปลาเค็งโอ้ยปลาเค็งน้อยๆจักสิเอามาให้พี่จัง
ปล่อยน้องๆไว้
อืม
ปีนี้สิหาให้หลาน
มันหักไอ้
พอเมื่อใส่หม้อมันปลาน้อยๆจักแรกปีนี้ปีแล้วโอ้ยหลายปลาเค็ง
ปลาอึดแต่ปีนี้จะเป็นหยัง แต่ละว่า หางมาบ้านเห็นมาบ้านเห็นไม่ได้ปลาเครื่องอยู่
ในเจนา
อืม
โอเคทุกใหญ่เมื่อวาน
ปลาเครื่องกับปลาไอ้ปลาเครื่องกับปลานางว่าเป็นได้บ่ว่า
อืม
โอ้
เขาใส่พีอักเคยเป็นยังพยาในโค
เซเบ็ดนะ
อืม
บอก
ก็แค่นี้
แขนเบ็ดหรือเปล่า
มันจะทำ
แคนเบ็ด
อืม
มันบ่อยู่เนาะก่อนนะ
คนขยัน
ตื่นเช้ามาตีห้าเจ้าอยากคิดว่าสิเห็นหน้ามัน
อืมตื่นเช้ามาได้ไปได้มันสิดูเนาะ
เออ
ตื่นมาแล้วเฮาไปมันมา
ไปตั้งแต่ ไปตั้งแต่ตีห้าขันยามเขาบ่ให้นะสี่ทุ่มห้าทุ่มผมจะเห็นหน้ามัน
พังเลยว่ะ
เออ
มันจะอยู่เฮือน
ก็ได้เงินแล้วพังว่ะ
อ่ะเนื้อมาเลย
เออ
คันว่าเมียกะตื่นมานะหาพ่อพ่อสวยใส่สวย
อืมดู
ไปหาเห็ด
เข้ากันเนาะ
บ่แม่นอันนั้นบ่จะลงคลิปข่อยเห็นว่าสวนมันอยู่ทางใดทางเหนือพุ่นบ่
ทางเข้าบ้านน่ะเด้
เออ
อืม
ในปั๊มน้ำมันนั่นเด้
สวนใหญ่สวนมันน่ะกะ
เออ
เจ้นี่แหละเพิ่นลงคนบ่ได้เบิ่งคลิปมื้อน่ะข่อยเห็น
ในปั๊มน้ำมันก่อนเข้าบ้านนั่นเด้แคมทาง
อืม
ขาดมึงเนื้อบ่เนื้อปลามันบอกมอน
นั่นแหละตรงข้ามนะสวนมันจุ่มข่อยดินจุ่มข่อย
เออ เออ
อืม
ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันเซมอนน่ะ
บอก
ดินลายสวนบักใหญ่ฮอดแคนทาง
เห็นแล้ว
กับพ่อมีอยู่กับโบราณเลยมูลพ่อมูลแม่ให้เนาะ
เมียก็ดีเนาะเมียก็ดุผัวก็ดุ
เข้าเข้ากันแล้วนั่นร่วมเข้ากันน่ะผัวเมียก็
ว่าเออ ลูกสองคนแม่ลูกแล้วนะบ่ลูกน้องไผ่เจ้าน้อง
เออลูก
รู้เรื่องแล้วก็
ชาย
หลานสาว
บอกมอน
ผัวขยันเมียขยันนี่คือไปนำกันได้
อืม
เราไปให้วังออกไม่ออกมาเลยบ่
สิหนี้ไปหนา
สวนมันเห็นให้เขาให้แล้ว
อันนั้นบอกว่ามันเลยเนาะ
ลงทุนดูดสวนมันกับเบิดปีนี้ดูดเบิดหาหมื่นปลาย
ป้า
อืม
สองสามเฮกตาร์
ลงทุน
อืม
โอ้
บากกะยองก็จักลายสุดได้ได้เป็นแสนค่ะว่าเมียบักผู้ถูกจับ
เฮ็ดไว้ให้น้องนั่นแหล้วบัดยามกลยามอิหยังกับให้เขาเบิด
จ้างเอาเนาะ
ข้อยน่ะหักลงทุนลงทุนซุอย่าง แต่ว่าเวลากลออกมาเป็นเงินเป็นทองก็ให้น้องเบิด
เออ
บ่เอานะ
เป็นผู้อุปถัมภ์
อืม
ให้เขาเฮ็ดเอาเอง
อืม
อืม
คือว่าเป็นผู้ให้
อืม
สร้างฐานไว้ให้เขาแล้วเฮาก็
บ่มีบ่มีแต่
ข้อยก็บ่ได้มีไผเนาะข้อยก็อยู่กับน้อง
มีแต่กับน้องชายนี่บ่มีน้องมีหญิง
พี่น้องอะมีเบิดหลายคนแต่ว่าข้อยเป็นคนอยู่กับน้องชาย
เออ
เออสองคนเนาะ
คือแบบว่าพอพ่อแม่บ่มีแล้วก็เว้ากันตกลงกันให้เด้ครับ ตอนเราแบ่งปูนแบ่งมันว่าข้อยก็สิอยู่เรือนเก่าเรือนมูล
เออ
เอ
ข้อยอยู่ก็อยู่กับน้อง
อสิบ่ไปไสก็อยู่กับน้องนี่
เออน้องสิเป็นคนเลี้ยงสิเป็นคนเบิ่งเสียนะ
เออ
น้องสิเป็นผู้เบิ่งผู้เลี้ยง
อืมอืม
เฮาก็ก็เลยเฮ็ดหยังก็สร้างไว้ให้เขา
เออ ดีแล้ว
แต่เราก็เชื่อใจน้องเราพร้อมแล้วเพราะเราก็รู้นิสัยน้องเรา
อยู่ดีดอกเบิ่งท่าน่ะมามือน่ะเฮาเลยเป็นนั่นเจ้าเป็นไผของบ่จักเนาะบ่เคยเห็นจักเทื่อ
อืม
อืม
เป็นน้องเจพอลล่ามามือ
หมออยู่คือกันค่ะหมอคือกันนะ
ของบ่เห็นจักเทื่อเฮ้ย
เป็นน้องผู้หล้า
หน้าตาคือกันค่ะ
มีพี่น้องหกคนเป็นน้องผู้หล้า
อืม
อืม
ผู้ติดน่ะไปได้เมียอยู่เมืองหินบูน
อืม
คนผู้ใหญ่ก็อยู่บ้านผู้ใหญ่ก็ได้อยู่บ้านเบิดสอง
เราเมียมันระบบผู้อยู่บ้านมันซองนี่นะ
ได้ลูกสองหมดทุกคนเลยนะ
เออ เป็นครอบครัว
มีครอบครัวเบิดละ
อืม
เบิดห่วงแล้วนะ
อืม
ผู้ใหญ่นั่นหลานผู้ใหญ่ได้เมียก็จะได้ลูกสองแล้ว
อืม
แต่ว่าพ่อใหญ่น่ะเพิ่นดีเพิ่นก็เพิ่นสิไปมันก็ได้เห็นเหลนมันนะ
เออ
อืม
ไอ้หลานได้ลูกแล้วเขามาอยู่ไกลเนาะเขาอยู่แถวไอ้เรื่องแกงคำหมวดเขาเนี่ย
อืม
อยู่ไกลเกิน
บอกว่า เอาลงมาให้กูเบิ่งแหน่เพิ่นว่า
อืม
ก่อนเราสิตายแล้วพระเจ้าเขาลงมา ไปนั่งก้อยปู่หลานเบิดเลนเบิ
เออ
ดมือ
อืม
ดีใจ
เออ
มีความสุขเนาะเราก็ตอน
อืม
ไปโดนแล้วครับไป
เป็นเลนกับผู้ชาย
อืม
แล้วอันนี้ดิเข้าห้องเข้าห้องน้ำเขาไปอาบน้ำนั่นน่ะ
อืม
ล่ม
เจ้าว่าสาปีเนี่ยบ่จัก
หักก็จะว่าล่มก็แบบ ปีนั้นน่ะบ้านข่อยน่ะตายอยู่เท่าไหร่แต่มันเป็นหยังเขาเฮ็ดผิด
อันแล้วปีเลยเนาะปีกายปีซื่นคือปียังมีแต่คนตายว่าล่มตองหน้า
เขาเฮ็ดผิด ตายต่อกันเลย
สองสามปีเลยนะขอค่ะ
เออ
เป็นตาย้านนะเฮ็ดผิดนะพี่น้อง
อ่า
ว่าแล้วเราไปเฮ็ดผิดกฎมนเทียนบานน่ะ ก็คือปีคนแรกที่ตายเลยนะเพอปกติประเพณีนั่นคันคนตายอยู่นอกบ้านเขาให้เอาเข้าบ้าน
อืม
อืม
ให้เฮ็ดอยู่นอกบ้านให้จัดอยู่นอกบ้านเบิดบัดนี้แล
เห็นบ่ปีนี้ฮะปีเนี่ยก็ว่า
เวลามีผู้หนึ่งนั่น
คนตายหลาย
ตกต้นขามตาย
อืมตกต้นคามก็มี
ตกต้นขามตายแหละ
ตายนะ
เอาเข้าบ้านเขาก็เจ้ากับตัวเอาเลยตัวว่าลูกตายอยู่ในบ้านไม่ได้ตาย
อืม
แม่นแม่นอืม
อยู่ข้างนอกกันนั่น
มันได้มันพิษนะ
บัดนี้แหละ
ผิดนะ
มันตัวแหละเขาบอกว่าคันตัวก็อย่างงั้นเด้อเขาว่า
อืม
ให้แบบว่าเห็นเงียบๆเขาลงโลดเพิ่นไปพากันงาน
อืมเห็นบ่ปีเนี่ยก็เป็นอยู่บ้านก็มา
พอคน พอคนนั้นตายสุดปุ๊บแจกปุ๊บตายต่อ แจกตาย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 ตายไม่แห้งบัดใด
อืม พิษแล้วพิษแล้วแบบนี้อืม
โอ้แล้วแล้วกัน
มันเห็ดพิษนะ
อืม
ผิดผิดหมู่บ้านเนาะ
ไอพ่อก็ตายไม่แห้งไอพ่อตายเป็นสินดับพ่อ
เออ
อืม
โอ้
ไอเราเข้าห้องน้ำแล้วกัน
อืม
ลูกไพ่ที่เปิดพ่อหักว่าล้มหักบ่ได้ล้มหักนั่งก้มหน้า
เออ แล้วพี่ทางเนาะเอาเคยเห็น
นั่งก้มหน้า
อืม
เอาออกมากับเบิดอะ
อืม
ตายเป็นสินดับเพื่อนก็ไม่ได้ขับ
มันผิด
เออแล้วข่าวได้อยู่นอกอืมนอกบ้านเนาะเป็นบกบุมก็ยังเมียในเตียง
เอาไว้นอกบ้าน
เออ
เพื่อนบ่ได้เข้า
แล้วก็ตายต่อเนื่องมาเรื่อยๆไม่เห็นผิดกฎเดี๋ยวนี้
แม่นแล้ว
เอาเข้าสู่แล้วบ้านสูตรก็เป็นคือเก่า
เห็นบ่บ้านเฮาปีน่ะก็ยังเป็นตะวางได้เอามากรุงเทพไล่ตายยังมาขึ้นเฮือน
แล้วก็ตายตายตายไม่ได้ตายไม่แห้งเบิดบ่ได้ป่วยจักคน
ก็ยังตายตายเป็นบ่ปีน่ะก็ว่า
ตายต่อเนื่อง
ตะวางอ้ายพลอยหมุกน่ะ
เออ
เราไล่ตายอยู่กรุงเทพเอามาแต่กรุงเทพพุทธใดเนาะแต่มาเอาเขาในเฮือนอีกบาด
คนสมัยใหม่เขาบ่อยากเชื่อเห็นไหม
ลงเฮือน
แม่นเขาบ่เชื่อนะ
อืมเขาบ่อยากเชื่อเขามีแต่เอาเขาไปโลด
บ่อยากเชื่อแล้วก็เฮ็ด เฮ็ดแล้วก็ผิดแบบนี้
อืม
ผิดแล้วก็สู้ยังบ่แล้วเลยยังผิดเลยเนาะ
อืม เห็นบอกบรรณวาพี่ป๊อบบรรณวาตายเลยเห็นบอก
อืม
แจกน้ำกับบ่ทัน
ผูกคอตายพี่ก็มีพี
คนไอ้บ่มีเงินเสียค่าประกันภัยอะตะลุโตน
อืม
คนบ่มีก็บ่มีอีหลีได้
เด้คือบ้านเฮาเด้
เพราะว่าตายต่อเนื่องต่อเนื่องแบบคนเขาบ่มีเงินน่ะคนเขาทุกข์น่ะ
ได้ อืม ว่ายบ่มีก็บ่มี
จนบ่มีเงินจ่ายประกันภัย
อืมเด้บ้านดินบ้านดงก็บ่ได้
ติดต่อ
มันต่อกันโพดแจกแล้วว่าตายแจกแล้วว่าตาย
ว่า
สังคมสังคม
หกเจ็ดคนไปแล้วบ่มีแล้ว
อืม
หลายโพด
สังคมบ่ได้เว้าได้ปีนี้บางนี่เดือนบางใดนี่คมสั้นคมยาว
คนเฮามันผู้บ่มีมันก็บ่มีอีหลีแหละ
บ่มีแล้วบ่มีบ่อนหาจะหาแต่บ่มีหา
แล้วแต่เฮ็ดจั่งใด แล้วก็อยากจ่ายแหล้วเนาะคันคันบ่จ่ายบัดยามเจ้าของเจ็บเป็นเจ้าของเป็นมาบ่มีเงินเด้
เขาก็อยาก อืมเขาก็อยากจ่ายแต่เขาบ่มีบางคนนะนี่หน่วยใหญ่บ่
บัดยามยามบ่มีผัดยามอันนี้มาผัด
อืม
ยังพอมีเงินอันนั้นซอยเนาะ
อืม
อยู่บ้านก็ได้ได้4-5หมื่นอยู่ได้
นี่โอเคอยู่
เงินประกันนะ
อืม
ก็พอจัดงานแล้วแหล้ว
อืม มันจะเด็ดพวกเลย
มาไปส่งบ้านบางได้ผมบ่ได้เนาะบางแมวหามก็บ่เห็น
บ้านนี้ก็ใหญ่ใส่หลายนะ
ได้หมื่นปลายเพิ่นเดี๋ยวนี้ได้สามหมื่นปลาย
ต้นนำ ต้นเดือนสามหมื่นป้าย
ก็มาบ้านแบบไง
ใหญ่แล้วเขาหัวละสิบบาทตอนแมวหามเสีย
ตอนน่ะ
เออ
เก็บเก็บหน่อยโพด
อืมหัวสิบบาทเราได้หมื่นกว่าบาทซบก็บ่พอ
แม่น
ลงศพก็บ่ได้
อืม
บ่พอสำนะ
เดี๋ยวนี้ได้แล้วเพิ่นจัดใหม่ได้ละร้อย
มันหน่อยโพดเนาะ
อืม
อืม เก็บหน่อยโพด
ได้หมื่นสี่เห็นแมวหาม
ลงศพก็หมื่นหา
เสีย
บ้านกว่าสี่สิบปะสี่สิบแล้วเฮือนข่อยจ่ายเท่าละร้อยหกสิบสองร้อยสองพันสี่สิบบาท
หัวเราแสดงก็หรือว่า
ก็เป็นวันละสี่สิบ
โอ้หลายเนาะ
บ่ได้หลายเลยบ้านเจ้าว่าหัวละสิบบาท
อืมบ่หลายดอก
บางคนเขาจัดงานบ่ใหญ่น่ะเรือได้เรือได้กินได้ใส่เลย
ก็เรือแล้วเว้นบ่บางใด
สี่ห้าหมื่นนะ
แม่นไหม
บางเป็นโควิดบางใดบ่แกงหน่อไม้ละต่อ
บัดนี้มันเงินเขาซอยอีกคันเด้
อืม
เพราะว่าคันเขาได้ตายแล้วเขาเจ้าก็สมาตั้งโต๊ะ
แกงหน่อไม้ก็มีเขาเห็ดนะโอ้ยเคยเห็น
อืม บางโควิดบางใดนี่
มันบางคนเขาประหยัดแต่นะเขา
นะ
นี่ มันบอกเกี่ยวโควิด บางคนเห็นบอกโควิดเขาก็ขา
เนาะ
อืม
ของงัวบ่ได้เป็นเขาว่าเอาเห็นบ่
งัว อืม
พี่น้องค่ะกระแสกสิเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่ก่อนเด้อจะไปดอกกินข้าวแล้วก็สิเมื่อแล้วล่ะค่ะบนทางเริ่มแห้งแล้ว
จัก
แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยตกแห้งเลยตกจนแบบป้าแต่แต่มาฮอดเดี๋ยวบ่ค่อยแห้งแต่ตรงอยู่ทางมาน่ะจนแนมบ่เห็นทาง
อ้าว
ยาก
มัน
แต่มันหมื่นนะมันหมื่นตุ๊ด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 
มื่นได้น่ะนะ
ในบ่
ยาก
ไปโอ้
ลงอันห้วยน่ะเนาะ
มันสิเป็นยากนั่นอีกได้น่ะนะ
ทางมันฮอดดำนาได้ผู้เขาสิบอกให้ความมันเหนียว
ลงห้วยลงภูน่ะ
<laughs> ย่านแห้งเมื่อคืนก็เลยแวะนอน
มันลื่นได้น่ะ
แม่ขับรถไปกลางคืนแบบ
อืม
มื่นตื้นลงขอบทางน่ะจักสิจังใดไว้แบบนี้
บ่ได้เห็นหุงบ่ได้
เออ
สิบ่ได้นั่งไห้นั่นบ่
นั่นได้
<laughs> ย่าน
หนังไห้เลยนะ
กิโตหาภายมาหับเด้อเด้อ
มันคือกลางเว้นเนาะ
โอเคครับพี่น้องขาสบายดีจ้าพี่น้องจ๋า
สบายดี
สบายดี.